นะลุงเปิดร้านมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบปี
มีกี่สาขา
เออเมื่อก่อนมีห้าอืมเมื่อก่อนรุ่นก่อนบรรหารเป็นนายกอ่ะ มีในตลาดสองที่แล้วก็ตามตึกอีก สามที่เคล็ดลับก็เครื่องเครื่องปรุงอ่ะให้ครบมีเครื่องให้พร้อมวัตถุดิบดีให้พร้อมแล้วก็กะปริมาณให้ถูกให้แม่น อืม
ต้องดูแลใส่ใจตั้งแต่วัตถุดิบ การเลือกซื้อผัก หรือเครื่องปรุง หรือความสะอาดทุกอย่างในร้านที่เราต้องดูแล ผักก็ต้องสด อาหารรสชาติต้องอร่อย แล้วก็สะอาดเรียบ แล้วก็ หน้าตาต้องดูสวยงาม น่ารับประทาน การดูแล ร้านก็รวมไปถึงการดูแลลูกน้อง ต้องดูแลว่าใส่ใจ ใจเขาใจเรา ต้องดูแลสารทุกข์สุขดิบของเขาด้วยว่า คนไหนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมี ความต้องการอะไร ก็เราก็จะคุยกัน แล้วก็แชร์ความรู้สึกกัน ถามไถ่กัน
ส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานีนานส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานี ลวกโบกลวกโบกลวกโบก